พระเจ้าขอขามากรรมกับทุกดวงจิตในทุกภพภูมิที่เคยมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันและเคยสร้างเวรแก่ท่านหากกรรมใดๆที่ข้าเคยผิดสัญญาไม่รักษาสัจจะวาจาไม่ซื่อสัตย์ทั้งตอนหน้าและรับหลังตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบันนี้ทั้งที่รู้และไม่รู้ ที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจได้โปรโดอโหสิกรรมและเมตตานำพาข้าสู่เส้นทางแห่งกัลยาณมิตรเช่นเดิมเถิดหากยังมีวาสนาบุญร่วมกันขอให้ท่านส่งเสริมทุกช่องทางเปิดทิศเปิดทางทุกก้าวย่างม่ว่าจะเป็นการลงทุนค้าขายใดๆก็อย่าให้ติดขัดการงานที่ทำขอให้ผู้ใหญ่เอ็นดู เสียงโชคใดๆจงมีชัยกำเนิดมิว่าบุญทานใดๆที่ข้าพระเจ้าได้ทำข้าจะขออุทิศและน้อมนำกุศลต่างๆมาให้ท่านได้ร่วมอนุมโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุ